โอ้ย ย้อนหลุมนี่ล่ะ รถจั่งล้ม เอ้า
ห่วย ก็ย้อนหลุมนี่ล่ะ ไปไต่หนูมาเมื่อวาน ไฟก็บ่มี เกือบตายกัน
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ไผสิมาแก้ไขบัดนี้
ห่วย ผู้ใดสิมาเบิ่งเจ้า สิไปแจ้งในเมืองบ่ รถล้มพอปานนี้
ใส่ผ้าป่าติล่ะ สิไปในเมืองเฮ็ดหยัง
ไผ เสียเงินอีกแล้วบ่ ต้องไปส่งไผบัดนี้ ไปส่งหลวงพ่อบ่
โอ้ย มันบ่แม่นจั่งซั้น เขาบ่ได้แม่นผ้าป่าแนวนั้น เขาเอิ้นว่าผ้าป่าเบาะแส วัยรุ่นจั่งใดจั่งบ่ฮู้จักผ้าป่าเบาะแสแหม
โอ้ย วัยรุ่นเขาก็ฮู้จักแต่เฟซบุ๊กกับติ๊กต็อกกับอินสตาแกรมตั๊วยาย
โอ้ย
นวัตกรรมผ้าป่า อบถ. หรือระบบฐานข้อมูลผ้าป่าอุบัติเหตุทางถนน เครื่องมืออำนวยความสะดวกในการบันทึกข้อมูลการรับแจ้ง การแก้ปัญหาและการวิเคราะห์ข้อมูลในระดับพื้นที่อย่างเป็นระบบ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเวลาใด ก็สามารถใช้แอปพลิเคชันผ้าป่า อบถ. ตรวจสอบสถิติผลการปฏิบัติของสถานีตำรวจในสังกัด ได้ตลอดเวลาครับ
รับทราบทุกปัญหา ตรวจสอบการทำงานได้ทุกเวลา
แล้วเรื่องที่บ่เกี่ยวกับตำรวจล่ะ เฮาต้องไปแจ้งไผอีกบัดนี้
บ่ต้องห่วง เขามีตำรวจเป็นคอลเซ็นเตอร์
ฮะ คอลเซ็นเตอร์
บ่แม่นคอลเซ็นเตอร์แบบนั้น ตำรวจเพิ่นสิเฮ็ดจั่งซี้
เมื่อท่านพบเห็นปัจจัยเสี่ยง คน รถ ถนน สภาพแวดล้อม แค่สแกน QR Code เพื่อเปิดแอปพลิเคชัน แนบภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอและข้อมูลการติดต่อ ส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการแก้ปัญหา หรือประสานงานส่งเรื่องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ เร่งรัดดำเนินการได้อย่างทันท่วงที
วันหยุดต้องถ่าวันจันทร์อีกอยู่บ่ยาย
บ่ มื้อใดยามใดเจ้าก็แจ้งได้คู่เทื่อ แค่เจ้าสแกน QR Code แบบนี้เลิศไหม
เลิศ
ผ้าป่าเบาะแส พบปุ๊บ แจ้งได้ปั๊บ
สะดวก
รับเรื่องปั๊บ ประสานให้ปุ๊บ
รวดเร็ว
ตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เขาแก้ไขให้ได้ทันที เพราะว่าเขาประสานกันไว้แล้ว
อ๋อ จั่งซี้นี่เอง
สำหรับพี่น้องประชาชนร่วมทำบุญช่วยเหลือสังคม ในการลดปัจจัยเสี่ยงลดจำนวนผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนตลอดปี ด้วยวิธีการง่ายๆ
ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมทำบุญผ้าป่า อบถ. หนึ่งข้อมูลที่ท่านแจ้งเราอาจช่วยได้หลายชีวิต ไม่ต้องบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนครับ
แล้วแม่ใหญ่ แล้วเจ้ามาจั่งใด
เอ้า มาเลี้ยงงัว